น้ำจากแม่น้ำยมจังหวัดสุโขทัยทำถนนขาด กู้ภัยฝ่าน้ำหลากช่วยชาวบ้านขนย้ายสิ่งของ ที่ถนนสุโขทัยวังไม้ขอนหมู่หกตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยน้ำยังคงท่วมสูงนะคะเนื่องจากน้ำที่เอ่อล้นออกมาจากแม่น้ำยมอย่างต่อเนื่องขณะที่ทีมกู้ภัยยังคงฝ่ากระแสน้ำกลางชุมชนเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรกระแสน้ำไหลเชี่ยวจนถนนขาดไม่สามารถเดินทางเข้าออกพื้นที่ได้นาวาตรีกวินเจริญสิริประธานกลุ่มทีมตอบโต้ภัยพิบัติสัตหีบร่วมกับนายณรงค์บุญบรรเจิดศรีประธานมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายวิสิทธิ์ชาวลิตนิติธรรมประธานชมรมกู้ภัยสว่างและประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานได้ส่งเรือท้องแบนและเรือยางจำนวนสิบลำพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการทางน้ำนำกำลังลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือนะคะภายหลังจากได้เข้าช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดลำปางจนสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วจึงได้นำกำลังและอุปกรณ์การช่วยเหลือเข้ามาสมทบหน่วยกู้ภัยในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้ป่วยตามบ้านและอพยพผู้คนและสิ่งของออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน